สวัสดีครับอาจารย์วิธีการนะครับกลับมาให้คำแนะนำในการจัดทำข้อสอบออนไลน์นะครับ วันนี้เราจะมาอยู่ในตัวโปรแกรม Microsoft Teams นะครับผมเราจะจัดทำข้อสอบในรูปแบบของ Upload File นะครับผม ก็รายละเอียดตามคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการ ทำงานกันเลยครับ เมื่ออาจารย์เข้ามาในตัวแบบทดสอบ ของ Microsoft Form ในตัว Microsoft Teams แล้วนะครับ อาจารย์ก็จะเห็นแบบฟอร์มที่เป็น default สามารถแก้ไขหัวข้อสอบนะครับแต่เรามาเริ่มที่กดปุ่ม New นะครับ เพิ่มใหม่นะครับ คลิปก่อนหน้าที่เราอธิบายในการจัดทำข้อสอบปรนัยแล้วก็อัตนัยนะครับสองหัวข้อนะครับวันนี้ให้อาจารย์เลือกตรง ชนิด คำถามเพิ่มเติมครับ แล้วก็เลือกตัววันนี้ที่เราจะเลือกคือการอัปโหลดไฟล์นะครับ คลิกตกลงนะครับ สิ่งที่อาจารย์เห็นก็คือหัวข้อในการตั้งคำถามนะสามารถพิมพ์ข้อคำถาม อัปโหลดรูปภาพในข้อคำถามนะครับได้เลยนะครับ แล้วก็ เลื่อนลงมานะครับขีดจำกัดไฟล์ก็คือสมมติอาจารย์สั่งงานแล้วเด็กๆสามารถเขียน เขียนมากกว่าหนึ่งแผ่น นะครับ ก็อาจารย์ก็สามารถคลิกว่าข้อสอบเนี้ยจะมีจำนวน แผ่นที่นักศึกษาจะต้อง จะต้องทำกี่แผ่นนะครับ หรืออาจารย์สั่งให้เป็นหนึ่งไฟล์ เพื่อนักศึกษาถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ เอาเข้าไปในตัวของเอกสาร Word นะครับ แล้วก็แปลงออกมา แปลงออกมาเป็น พี ดี เอฟ หรือส่งเป็น Word เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ถัดมาคือขีดจำกัดของไฟล์ก็คือ อาจารย์จะตั้งไว้ที่เท่าไหร่สิบเมกหรือหนึ่งร้อยก็สามารถตั้งได้ที่หนึ่งร้อย เลื่อนมาด้านล่างตรงค่าคะแนนนะครับ ก็ใส่ค่าคะแนน นะครับ แล้วก็สไลด์จำเป็นไว้นะครับผม ก็ขั้นตอนในการจัดทำข้อสอบแบบอัปโหลดไฟล์ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าหน้าตาที่เด็กๆทำเองนะครับ นะตัวอย่างก็คือคำถามนะครับ ก็สามารถ กดปุ่มฟังได้ ช่วยอ่านมีโปรแกรมช่วยอ่านด้วยนะครับ อันนี้ก็เด็กๆเสร็จแล้วก็ คลิกปุ่มอัปโหลดนะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ที่ตัวเองจะอัปโหลดก็เปิดนะแล้วก็ส่งไฟล์ได้ แล้วก็คลิก ส่ง ก็ ข้อสอบ ในการจัดทำข้อสอบในรูปแบบของอัปโหลดไฟล์ก็เสร็จ เสร็จแล้วนะครับ ก็อาจารย์สามารถไปประยุกต์ใช้ในการจัดทำข้อสอบ เพิ่มเติมได้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ